สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัวนี้สอนทำแกงส้มชะอมปลากระป๋องนะครับ น่ากินมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เอาปลากระป๋องเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักเลยครับ รสชาติเข้มข้นถึงใจครับ ไปดูวิธีทำกันเลย เด็ดชะอมหนึ่งกรัมนะครับ แป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนโต๊ะ ไข่ไก่สองฟองครับ ตีให้เข้ากันเลยครับ ใช้น้ำมันเล็กน้อยนะครับ นำไปทอดลงในกระทะเลยนะครับ นำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เตรียมไว้ก่อนเลยครับ พริกแกงส้มห้าสิบกรัมนะครับ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เนื้อปลากระป๋องอีกหนึ่งกระป๋องนะครับ ลงไปตำให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใช้น้ำห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็นำพริกแกงของเราที่โขลกเมื่อกี้ลงไปละลายในน้ำเลยครับ ใส่ปลากระป๋องลงไปอีกหนึ่งกระป๋องนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รสชาติเนี่ยแล้วแต่ความชอบนะครับ จะเพิ่มจะลดยังไงก็ได้เลยนะครับ นำชะอมของเราลงไปเลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย แกงส้มที่ได้ของเราเข้มข้นมากๆเลยครับ ด้วยเนื้อปลากระป๋อง เข้มข้นจัดจ้านครับ น่ากินมากๆอีกหนึ่งเมนูครับ